สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ลูกแมวเข้าบ้านแล้วนะคะ เข้ามาอยู่บ้านน้องวุ่นแล้วนะคะ ก็เอากรงอันนี้นะคะ มาให้เด็กๆได้อยู่กันกับแม่เขานะคะ ซึ่งก็สะดวกต่อการที่แม่เขาจะให้นมเขาก็คือเปิดกรงไว้ตลอดเวลา เพราะว่าแม่เขาคุ้นชินกับบ้านหลังนี้นะคะ แม่เขาอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าแม่เขาเป็น แมวของน้องวุ่นเองนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะน้องทั้ง10ก็ไม่ได้อยู่ครบทั้ง10หรอกนะคะ เขาก็จากเราไปบ้าง เพราะว่า จากไปกระทันหันก็มีนะคะ เพราะว่าน้องอาจจะไม่แข็งแรงเงี้ยค่ะ ก็ น้องวุ่นเขาก็ดูแลอยู่ นุกก็เอาอาหารไปให้น้อง ด้วยนะคะ อาหารเปียกของแมวเด็กนะคะ เขาก็กินกันอยู่นะคะ ต้องขอบพระคุณอาหารจาก ท่านผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตาเด็กๆทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็ ตัดมาที่ในบ้านบ้างนะคะ ตัดมาที่ในบ้านบ้าง อันนี้ก็ลองเอาเสื้อของชบาตอนที่เขายังเล็กๆ ตัวเท่านี้เองนะคะ ชบาเอามาให้สีทองใส่ดูนะคะ ดู อากาศมันก็เป็นแบบว่าเย็นๆหน่อยก็ฝนตกนะคะ ก็เลยลองให้ใส่ แต่ว่าดูแล้วเขาคงไม่ชอบหรอกค่ะ สุดท้ายก็คงจะได้ถอดออกให้เขานะคะ เขากำลังแบบ <laughs> งงกับตัวเองที่ว่า เอ๊ะ อะไรมาอยู่ในตัวฉัน เป็นเสื้อของชบานะคะ เล็กมากนะคะ เล็กจริงๆ ตั้งแต่ตอนที่ชบายังเล็กๆอ่ะ เขาผอมกว่านี้อีกนะคะ สีทอง สีทองเขาจะไม่ค่อยดื้อ ไม่ดื้อไม่อะไรเลยนะคะ เชื่อฟังเรา เราให้ทำอะไรก็ทำดีดีนะคะ สั่งอะไรให้ทำให้นั่งอะไรเขาก็อยู่ดีๆนะคะ สีทองนะคะ เขาเป็นแมวเด็กที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เขาแบบก็ซนอยู่นะคะ ซนอยู่ ดูนะคะ เขาไม่ชอบเสื้อนะคะ ดูแค่นี้ก็ดูออกแล้วนะคะ เขากำลังตกใจงงกับสิ่งแปลกปลอมในตัวเขานะคะ <laughs> เขา กระโดดเป็นลิงเลยนะคะ แต่สุดท้ายก็ต้องได้ถอดออกให้เขานะคะ ลองใส่ดูว่าเขาจะใส่ได้ไหม ก็ ปรากฏว่าเขาใส่ได้นะคะ ของพี่ชบานะ ของพี่ชบาตั้งแต่ชบาตอนตัวเด็กๆเท่านี้แหละ หนูใส่ได้เลย อันนี้ใครเนี่ย น่าจะเป็นมาตินนะคะ มาติน อันนี้ของเล่นนี่ไปค้นเจอนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนถุงทองสามสีเขาไม่เล่นเลย เขาไม่ใช่แมวเด็กนะคะ พอมีแมวเด็กมา เขาก็เลยเอาให้เขามาเล่น เขาก็เล่นกันแบบโอ้ยเสียงดัง นี่มาผ้าม่านนี่ขาดหมดนะคะ ผ้าม่าน เสียดายจัง ผ้าม่านดีๆเขาก็เกาะขาดอะไรขาดหมดนะคะ แมวเด็กนี่เขา ก็ซุกซนนะคะ ก็รู้อยู่แต่ไม่รู้จะทำยังไง เนี่ยแหละค่ะ ข้าวของพังเสียหาย จะเอาด้ายมาเย็บเข้ากัน ไม่รู้มันจะเย็บได้ไหมนะคะ ผ้าม่านสวยๆอะดูทำพังหมดเลย บ้านหลังนี้คง เป็นถูกแมวยึดอำนาจแล้วล่ะค่ะ <laughs> เขาเป็นเจ้าของแล้วล่ะมั้ง ดู นี่ช่วงเช้านุกจะไม่ปล่อยออกมานะคะ เพราะว่านุกรีบนะคะ นุกมาโรงเรียนเกือบสายทุกวันเลย เพราะว่ากว่าจะเก็บเด็กเข้าได้นะคะ เอาเขาออกมาผ่อนคลายก็คงจะเป็นช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นช่วงที่กลับมาจากทำงานนะคะ เวลาที่เขาเล่นกันเนี่ย เวลาที่ปล่อยออกมาพร้อมกันเนี่ย เวลาที่เขาเล่นกันเนี่ย โอ้ย ไม่อยากจะพูดถึงความวุ่นวายนะคะ จนกว่าพวกเขาจะเล่นเหนื่อย จนกว่าจะเข้ากรง จนกว่าพวกเขาจะ เพลียหลับไปนะคะ นั่นแหละค่ะ ช่วงเช้าจะปล่อยไม่ได้แล้ว เพราะว่า ไม่ไหวค่ะ นุกเก็บเด็ก กว่าจะเก็บเด็กเข้าได้ กว่านุกจะได้ไปโรงเรียนนะคะ ขนาดตื่นตี 5ก็ยังจะไม่ทันนะคะ ก็เดี๋ยวก็ นุกก็มีเรื่องจะเล่านะคะ คือหลวงพ่อที่อยู่วัดป่าที่นุกไปหาน้องหมาค่ะ ที่ทุ่งนานะคะ แล้วมันจะมีวัดป่าเลี้ยวขวาเข้าไปใช่ไหมคะ หลวงพ่อท่านได้มรณภาพไปนะคะ คือ หลวงพ่อท่านมีแค่ รูปเดียวนะคะ อยู่ในวัดนะคะ มีท่านอยู่คนเดียวในวัดป่านะคะ แล้วมีหมา3ตัว ซึ่ง แต่ก่อนหน้านี้นุกไปวัดไปจังหันเช้าอ่ะ ก่อนที่นุกยังอยู่บ้าน อยู่ที่เก่าอ่ะ อยู่ที่โรงเรียนเก่า อยู่บ้านเก่าตรงนั้นที่ยังไม่ได้ย้ายบ้านอ่ะ นุกก็ไปจังหันเช้า ช่วงโควิดที่ปิดโรงเรียนนุกไปเกือบ2เดือน3เดือนนุกไปทุกวันเลย แล้วนุกก็ แล้วหมาในนั้นมันก็คุ้นชินกับนุกอะนะคะ มันก็คุ้นชินกับนุก แล้วทีนี้ พอหลวงพ่อท่านเสียไปเนี่ย ก็ไม่มีใครดูแลหมาเลยนะคะ 3ตัวอยู่ในวัดสงสารมากเลย ไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ ก็มีคนที่เขาเป็นคนขับสำล้อที่เขา เวลาหลวงพ่อจะไปไหนมาไหนหลวงพ่อจะโทรเรียกให้เขาพาไปอ่ะ คนนั้นน่ะ ก็ไปให้อาหารเขาบ้างนะคะ อาหารที่ ปลากระป๋องที่เหลืออยู่บนศาลานะคะ <coughs> ซึ่งตอนนี้ ปลากระป๋องมันหมดแล้ว อาหารที่บนศาลามันหมดแล้ว น้องไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ น้องไม่ได้กินมาหลายวันแล้ว เมื่อวานนี้นุกไปหาน้องหมาที่ทุ่งนา นุกก็เลยเจอเขา เขาก็เลยบอกว่าขออาหารเม็ดไปให้น้องหมาอยู่ในวัดได้ไหม นุกก็พอดีมันก็มีไม่เยอะ เพราะว่านุกเอาไปแค่ให้น้องหมาที่ทุ่งนา เพราะว่านุกไม่กล้าเข้าไปในวัดนะคะ เพราะว่าในวัดมันน่ากลัวนะคะ มันเป็นวัดป่า มันเป็น คือถ้าเราเข้าไปถ้ามีใครขี่รถตามเข้าไปนี่ ถ้ามีคนคิดไม่ดีไม่ร้ายนี่เราแย่เลยนะคะ เราแย่เลย นุกก็เลยสงสาร นุกก็เลยแบ่งไปให้แล้วทีนี้ วันนี้นุกว่าจะพูดกับเขานะ เขาบอกว่า เขาไปให้อาหารได้ แต่ว่า มันไม่ มันไม่มีอาหารแล้ว ซึ่งครอบครัวเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยที่เขาจะต้องไปดูแลหมา3ตัวในวัดนะคะ นุกก็เข้าใจเขาหาเช้ากินค่ำนะคะ เขาอาชีพขับสำล้อรับจ้างนะคะ นุกก็เลยคิดว่าถ้า FC ท่านใดอยากเมตตาอาหารสักกระสอบหนึ่งของน้องหมาน่ะ นุกจะเอาไปไว้กับเขานะคะ เอาไว้กับเขาแล้วให้เขาไปให้หมาที่วัด3ตัวนั้นได้กินนะคะ คือบ้านเขาไม่ได้ไกลจากบ้านหลังเก่าของนุกที่อยู่โรงเรียนเก่าที่อยู่บ้านเก่าของนุกเลยนะคะ ไม่ได้ไกลเลยนั่นแหละค่ะ นุกว่าจะเอาให้เขาแล้วก็ให้เขาไปให้น้องหมากินจนกว่าจะมีพระมาอยู่วัดแทนนะคะ ตอนนี้วัดว่างเปล่านะคะ ไม่มีพระเลยจนกว่าจะมีพระมา น่าจะเดือน2เดือนน่าจะมีพระมาอยู่นะคะ นุกก็เลยคิดว่านุกจะอยากทำแบบนั้นนะคะ เพื่อที่น้องในวัด3ตัวจะได้กินนะคะ เขาไม่กล้าออกมากินกับฝูงที่อยู่ทุ่งนานะคะ เขาไม่ถูกกันแล้วเขาจะกัดกันด้วยนะคะ อันนี้คือเรื่องที่นุกอยากจะเล่านะคะ อยากจะแชร์สู่กันฟังนะคะว่านุกสงสารเขามากเลยนะคะ สงสารหมา3ตัวที่อยู่ในวัดมากๆ เพราะว่าน้องน่ะไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ วันนี้นุกก็ว่าจะเอาอาหารเม็ดที่มีก็แบ่งไป ซึ่งมันก็ไม่มากนะคะ ว่าจะเอาไปให้คนขับสำล้อนะคะ แกไปนาแกทุกวัน แกได้ไปวัด แกได้ผ่านวัดนะคะ ก็เขาก็คงจะเอาไปให้น้องอยู่นะคะ